ข่าวเด่นเมืองลพบุรี รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ เปิดงานรวมพลังยกระดับคุณภาพ นำ แปด นโยบายศึกษา พัฒนาสู่กลยุทธ์ สุดยอดเด็กไทย คิดไกล คิดเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม และมอบนโยบายแก่ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน สอง วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อำเภอเมืองลพบุรี นายจตุรนต์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งส่วนราชการสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน สอง จัดขึ้น ภายใต้ชื่องาน มอบ แปด นโยบายการศึกษา พัฒนาสู่กลยุทธ์ สุดยอดเด็กไทย คิดไกล คิดเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม และประชุมมอบนโยบายแก่ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน สอง โดยมีนายธนาคมจงจิระ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี กล่าวต้อนรับ นายจตุรนต์กล่าวว่า การมอบนโยบายในครั้งนี้ เพื่อต้องการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน สอง ตลอดจนผู้เกี่ยวข้อง รับทราบนโยบายที่สำคัญ ด้านการศึกษา แปด ประการ คือ การเร่งปฏิรูปการศึกษา ให้สัมพันธ์เชื่อมโยงกัน การปฏิรูปและผลิตพัฒนาครู การเร่งนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาใช้ในการปฏิรูปการเรียนการสอน การพัฒนาคุณภาพการอาชีวศึกษา ให้มีมาตรฐานเทียบได้กับระดับสากล การส่งเสริมให้สถาบันการศึกษา เร่งพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานมากกว่าการขยายเชิงปริมาณ การส่งเสริมให้เอกชนและทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมจัดและสนับสนุนการศึกษามากขึ้น การเพิ่มและกระจายโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ การพัฒนาการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งหมดเป็นนโยบายที่สำคัญ ที่ต้องใช้แนวคิดอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วนของกระทรวงศึกษาธิการ ช่วยผลักดันการศึกษา พัฒนาคนเพื่อคนพัฒนาประเทศ จึงจำเป็นอย่างยิ่งในการยกเครื่องการศึกษาไทย และประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวาระแห่งชาติ เป็นปีแห่งการรวมพลัง ยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดเป้าหมายมุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้สามารถคิด วิเคราะห์ เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และทักษะที่จำเป็น ไชยยันต์ พงศบุตร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายงาน